ชอบน่ารักเมื่อกี้ตัวเล็กมากันเต็มเลยแล้วคือเมื่อกี้นี้เขาตอนที่เขาแปลงร่างกันอยู่เป็นรถอ่ะคือไม่รู้ว่ามีเด็กอยู่ในนั้นด้วย
ตัวพี่ทอมเองเป็นแฟนคลับแบบ Transformer มานานแค่ไหน
ใช่คือผมเริ่มดูตอนที่มันเป็น movie แล้วครับผมก็คือดูตั้งแต่ภาคหนึ่งหนึ่งสองสามสี่มาแล้วก็รอภาคห้าอยู่
อ่าฮะ
อย่างพี่ทอมเองชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
ชอบ Optimus Prime ครับ
เพราะอะไร
ใช่คือจริงๆตอนที่อยู่อเมริกาคือจะมีหลานอยู่แล้วหลานก็จะชอบดูอันนี้เหมือนกันก็จะไปซื้อของเล่นที่มันเป็นแบบหัวสวมอย่างเงี้ยมาเก็บที่บ้านกันอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยก็เลยชอบอยู่แล้วอะไรแบบนี้ฮะ
เป็นกำลังใจน้องๆเลยไหมคะวันนี้เขามาประกวดกันเลย
ใช่ใช่ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนเพราะว่าผมเชื่อว่าคือจริงๆแล้วเด็กที่เกิดใหม่จริงๆอ่ะคือทันภาคไหนก็พอดูแล้วก็ชอบก็เริ่มเป็นแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะฝากแล้วกันให้ฝากติดตามแล้วกันจะเข้าโรงฉาย
ก็จะเข้าโรงฉายวันที่ ยี่สิบสอง นี้แล้วครับทุกโรงภาพยนตร์ยังไงก็ติดตามกันให้ดีนะครับผมเชื่อว่ามันจะต้องสนุกกว่าภาคก่อนๆแน่นอน
อ่ะเข้าเรื่องเลยเนาะ
ครับ
ตกสรุปแล้วได้น้องมัลดีฟไหมคะ หลายคนลุ้น
ได้น้องแมวดีไหมใช่ไหมฮะไม่ได้ครับพอดีภรรยาเป็นประจำเดือนพอดีเลยฮะ ทานยาแบบว่าหยุดด้วยเพราะว่าอยากจะว่ายน้ำอยากใส่ชุดว่ายน้ำนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เราริมแดงเดือดไป
ใช่ก็เลยกลับมาเป็นแบบอื่นๆเมาเรือด้วยแล้วก็อื่นๆที่เป็นประจำเดือนด้วย
fail ไหมคะพี่ทอมเพราะว่าเหมือนตั้งใจไว้
ไม่ ไม่ fail ครับไม่ fail ไม่เป็นไรคือเป็นเรื่องของธรรมชาติดีกว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเลื่อนด้วยจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นวันนี้ด้วยแล้วเราก็จริงๆก็ไม่ได้ plan ด้วยว่าเราไปที่มาลดีฟแล้วเราตั้งใจจะอะไรอย่างนั้นนะอะไรอย่างเงี้ย
แซวกันเฉยๆ
ใช่คือไปเที่ยวครับ
แต่เป็น plan ที่แบบ plan มานานแล้ว
เออใช่เพราะว่าคือเราคุยกันตั้งแต่แบบว่าก่อนที่จะแต่งงานแล้วว่าอยากจะไปมาลดีฟกันแล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปแล้วก็คือมีคนมาบอกว่าเดี๋ยวมาลดีฟเนี่ยมันอาจจะจมนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะไปเมื่อไหร่เราก็รีบไปดีกว่ามีเวลาสักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ฮันนีมูนรอบที่ร้อยแปด
อืมมันก็เหมือนเที่ยวกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
และทริปนี้หวานขนาดไหนคะพี่ทอม
จริงเรามี
หวานขนาดไหนเหรอครับโอ้
หวาน
<laughs> จริงๆแล้วคือเราก็เป็นคนที่ take care กันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยทั้งคู่ผม take care เขาเขาก็ take care ผมด้วยเหมือนกันอะไรแบบนั้น
อย่างเรื่องการปั๊มลูกจริงวางแผนยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
การปั๊มลูกมีการวางแผนยังไง
การปั๊มลูกมี plan ยังไงบ้างเหรอครับผมก็ไม่ได้ plan เลยนะครับว่าจะยังไงกันดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ตอนนี้คือปล่อยปล่อยธรรมชาติ
เรื่อยๆ ปล่อยธรรมชาติแต่ว่าคือเราก็ทำงานกันอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไปได้อยาก
ใช่
ใจอยากมีลูกไหมคะ
มีภายในปีนี้ไหม
ภายในปีนี้ไหมเหรอครับน่าจะยังเนาะน่าจะยังครับ
มี limit ไหมคะว่าแบบจะรออีกสักกี่ปีหรือว่าถึงแบบจะพึ่งเทคนิคทางการแพทย์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ยังไม่ได้ปรึกษาแพทย์เลยแต่ถ้าเดาเอาตามความรู้สึกที่เคยคุยกับแฟนไว้นะฮะประมาณ สี่ปีอะไรอย่างเงี้ยฮะไม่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 ควรจะเกินนี้สามปีถึงสี่ปีอะไรเงี้ยครับ
แต่ได้ไปตรวจสุขภาพก็แข็งแรงดี
แข็งแรงดีครับตรวจสุขภาพทั้งสองคนแล้วครับ ยังโอเคอยู่ครับยังโอเคอยู่
ให้ พร้อมเนาะ
อ่ะพูดถึงงานนายเอ็นแบบเราทอมไม่มาอะไรเงี้ยหลายคนบอกเอออ่ะอธิบายหน่อย
<laughs> ใช่ครับ ลงเครื่องไม่ทันครับจริงๆแล้วก็คือก็ plan ไว้ที่ว่าถ้าลงมาเครื่องแล้วว่าจะรีบตามไปอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าบอกเพื่อนๆไว้แล้วก็คือพี่มนต์กับพี่โอก็เอาอยู่เพราะว่าพี่โอก็จัดเต็มเลยวันนั้นฮะแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับด้วยที่ในรูปอินสตาแกรมอะไรมีคนแชร์กันอุตส่าห์เอารูปผมตัดไปแปะด้วยอะไรอย่างนี้
เออ
อันนั้นคือเขาทำให้เรา
ใช่
อ๋อค่ะแต่ว่าเราไม่ได้มาแต่เราก็ดีใจด้วย
<laughs> ดีใจอยู่แล้วครับ
รู้สึกไงบ้างคะได้รางวัลศิลปิน
ต้องขอบคุณ ทุกๆคนที่ติดตามผลงานเราและชื่นชอบในผลงานของเราอะฮะคือจริงๆแล้ว ทุกๆเพลงทุกๆอัลบั้มจริงๆแล้วผมว่าเราก็ตั้งเราทั้งสามคนก็ตั้งใจทำช่วยกันทำตลอด แล้วก็อย่างอัลบั้มเนี้ยคือต้อง dedi- เอ่อ dedicate ให้พี่วันใหญ่เลยเพราะว่าอัลบั้มเนี้ยพี่วันใหญ่เขียนเพลงเยอะมาก ทุกๆเพลงเนี่ยสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยพี่พี่โอมันแทบเป็นคนเขียนทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทอมกับมนก็มีส่วนช่วยในเรื่องของดนตรีทำนองเมโลดี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือช่วยกันทั้งสามแหละเนาะ
ใช่ฮะ
แต่ว่าพอเรามีงานเดี่ยวบ่อยๆหลายคนใจหายว่าแบบเอ้ยวงจะยัง
ตกลงวงยัง
อ่าคือจริงๆแล้วผมว่า ในวงอ่ะคุยกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะฮะมันเป็นความเข้าใจที่เราคุยกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีปัญหาเนี่ยเดี๋ยววันเนี้ยผมก็ต้องบินไป
หนองคาย
หนองคายไปเล่นกับวงก็คือเรายังใช้เวลาด้วยกันทำงานด้วยกันใช้ชีวิตประจำวันกันแบบปกติไม่ได้มีดราม่าอะไรเลย
หลายคนกลัวว่าวงมาเออจะมีปัญหาจะแตกหรือเปล่าเพราะว่าเห็นเออต่างคนต่างรับงานอะไรอย่างงี้
อืมจริงๆแล้วผมว่าในวงเราไม่ได้มีความอิจฉากัน วงเรารักกันดีแล้วก็อยู่ในพื้นฐานของความเข้าใจกันก็เลยไม่ได้ไม่ได้แปลกอะไรตรงนี้ครับ
อ่ะถามถึงมันเห็นบอกว่ามีมีกฎว่าถ้าเกิดออกงานเดี่ยวไม่สามารถจะร้องเพลงของวงได้
จะพูดว่าไม่ร้องเพลงของวงเลยไหมอะไรเงี้ยผมด้วยตัวผมเองผมเองก็รู้สึกว่าจะได้แตกต่างกันดีกว่า คนที่จะได้จ้างจะได้เพราะว่าอยากได้ให้ผมร้องเพลงแบบนี้ที่ไม่ใช่เพลง room ด้วยนะถ้าเพลง Room จ้างวง Room
แต่จริงๆแล้วมันเป็นกฎไหม
จริงๆมีข้อตกลงไหมครับว่าห้ามร้อง
เราไม่ได้ตกลงกันชัดเจนขนาดนั้นแต่ว่าเรารู้ด้วยตัวของเราเองอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ย
ว่าไม่ควร
เป็นลักษณะงานที่เราคิดเอาไว้
ใช่คือไม่งั้นมันก็จะคลุมเครือว่าอ้าวถ้างี้จ้างทำคนเดียวก็ร้องเพลง Room ได้อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย
แบบนั้นไป
ใช่
แล้วอย่างนี้เวลารับงานแบบสองคนคนเดียวแบ่งกันยังไงพี่เรื่องแบบเอาจริงๆแบบเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์อะไรเงี้ย
เรื่องอย่าง
คือจริงๆแล้วงานวงก็แบ่งแบบวงงานเดี่ยวก็แบ่งแบบเดี่ยวหรือพี่โอพี่โอเป็นคนเขียนเพลงพี่โอทำเพลงเท่านี้พี่โอก็เป็นของพี่โอ
แล้ววิธีเลือกรับแล้ววิธีเลือกรับงานแบบเป็นยังไง
วิธีเรื่องรับงานเหรอครับคือจริงๆแล้วคือก็ต้องให้ priority วง first ก่อนถูกไหมฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาอยากได้เดี่ยวคือเราไปใน scope ไหนต้องไปทำอะไรบ้างทำอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็ต้องมีความชัดเจนในเรื่องของการไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลายคนจะมองว่าที่เราออกมารับงานเดี่ยวอย่างเงี้ยทำให้แบบว่าเออทั้งสองคนว่า แบบน้อยใจอะไรอย่างเงี้ย
น้อยใจ
คนอื่นคิดน่ะแต่ว่าสองคนนั้นเขาไม่ได้คิดเนาะ ก็เลยไม่รู้จะบอกว่ายังไงว่าจะไม่รู้จะอธิบายยังไงว่า
เออ
ว่า เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อย่างอย่างก่อนหน้านี้ที่มีเหตุการณ์ที่แบบว่าเออมนเสียใจอะไรเงี้ย
พอมีข่าวแบบ
อ๋อโอเค
คนก็ยิ่งแบบจับไปโยงกันอีกอะไรเงี้ย
คือจริงๆแล้วน่าจะเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าตรงนั้นมากกว่าที่ทำให้มนอาจจะรู้สึกว่า เสียใจนิดนึงตรงที่ว่าวันนั้นเรามากันแบบเป็นวง Room สามสิบเก้า เราโชว์ก็โชว์เป็นแบบวงด้วยแล้วก็ทีมงานก็เรียกให้เรามาเป็นแบบวงเพื่อที่มาถ่ายรูปข้างหน้าใช่ไหมฮะแต่ว่า ด้วยความที่ตอนนั้นมันก็เป็นความวุ่นวายที่เขากำลังจัดอยู่ว่าใครจะยืนตรงไหนเป็นธรรมดาของงานตรงนี้อยู่แล้วแต่ว่าพอ มนกับพี่โอเนี่ยถูกให้ต้องเฟดออกไปข้างๆอ่ะผมว่าผมก็งงเหมือนกันนะว่าแล้วคือยังไงผมก็ยังกวักมือเรียกให้เขาสองคนเข้ามาอยู่แล้วว่าออกไปทำไมจนพี่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งเขาอาจจะบอกว่า เออผมไม่แน่ใจว่าเขาพูดว่าทำไมต้องคนเท่านี้หรือว่าทำไมถึงต้องไม่เอาสองคนนี้ผมคือผมไม่ทันได้ฟังแต่ว่าก็พอเห็นมนเริ่มไม่ดีแล้วผมก็จับมือมนตบแล้วก็จับไหล่มนบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรเขามาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้
อืมพอรู้ว่าเขาร้องไห้ตรงนั้นตกใจไหม
ไม่ตกใจครับเพราะว่าถ้าเป็นผมผมคงเสียใจเหมือนกันแล้วสิ่งที่ผมบอกกับมนตลอดบอกกับพี่บรรใหญ่ตลอดคือเรารักกันตลอดเรามีอะไรเราก็จะคุยกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยมันมันเลยไม่เอฟเฟกในในวงเลยมันไม่ได้มีปัญหาที่เราจะต้องมานั่งทะเลาะกันไม่มีปัญหาว่าการรับงานเดี่ยวหรือรับงานวงมันจะมีไปผลอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่มีผลอะไรเลย
ใช่ อ่า ถ้าเกิดถามว่าการที่เกิดเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้เราได้มาคุยกันในวงไหมว่าจะต้องทำกันยังไงต่อไป
ทำให้รักกันมาก
คุยกันอยู่แล้วพอหลังจากเหตุการณ์นั้นก็เลยไม่ได้ต้องคุยกันเป็นพิเศษครับ
จริงๆแล้วอย่างที่ผ่านมามันจะต้องระมัดระแบบมันต้องระมัดระวังมากขึ้นไหมคะแบบการออกงานการให้สัมภาษณ์ว่าตกลงจะเอาเดี่ยวจะเอารวมอะไรอย่างเงี้ยพี่ จะต้องชัดเจน
คือทุกปัญหาทุกคำถามเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นเลยมันจะไม่มีเอฟเฟกต์ต่อวงเลยถ้าวงเรารักกันและเข้าใจกัน
อืม
คือบางคนอาจคนนอกอาจจะไม่รู้ก็เลยคิดกันไปต่างๆนานาว่าจะเป็นอย่างนั้นไหมจะเป็นอย่างนี้ไหมจะต้องแตกไหมหรือว่ามันจะเป็นไปตามสูตรของหลายๆใครที่เคยเกิดมาอะไรเงี้ยคือบางทีมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบนั้นเสมอไป
แต่ที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ใช่ไหมคะพี่ทอม
ก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้
มีการแบบว่าน้อยใจกันในวงอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่มีนะครับเพราะเราก็ยัง plan สำหรับการทำอัลบั้มต่อๆไปอีกสาม สี่เราก็เราก็เขียนอัลบั้มสามกันแล้ว
อืมเรียกว่ายืนยันว่าทอมจะไม่ออกจากวงแน่นอน
ไม่ครับผม
ขอขอนิดนึงเรื่องน้องเจ้านายอ่ะเป็นโปรดิวเซอร์ให้เนาะไปไง
อ่าครับ
อ่า
มาไงถึงได้ไปทำให้อ่ะ
ก็จริงๆแล้วพี่เจชอบเอ่อการเขียนเพลงของพี่แว่นใหญ่
อ่า
อ่าแล้วทีนี้ก็คือเป็นทีมของพี่แว่นใหญ่ก็คือที่แว่นใหญ่ก็จะมีแฟนมนด้วยตินที่ไปช่วยเป็นโปรดิวเซอร์กันอะไรแบบนี้ก็ห้องอัดการส่วนผมอย่างเงี้ยพี่พี่แว่นใหญ่เหมือนแบบว่าก็ดึงให้ไปช่วยเป็นคนคุม vocal guide ให้น้องหน่อยอะไรแบบนี้เพราะว่าน้องนายกับพี่เจก็ชอบเพลง Restart ที่ทำร้องไว้อะไรแบบนี้อยากได้อารมณ์ประมาณนี้
เห็นพี่เจ
ก็เลยไปช่วย
เห็นพี่เจบอกว่ามีการแก้เพลงเยอะพอสมควรกว่าจะได้ออกมาสมบูรณ์แบบ
คือจริงๆแล้วตอนแรกเราก็เป็นห่วงเป็นกังวลนิดนึงเพราะว่าเราไม่เคยเห็นน้องร้องเต็มๆแต่พอทำงานด้วยน้องมีของ แล้วน้องก็เก่งแต่เพียงแต่ว่าอาจจะน้องอาจจะยังใหม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยใช้เวลาในห้องอัดสักประมาณนึงมีการแก้มีการปรับเพราะว่ารู้ว่าน้องทำได้ก็เลยค่อยๆให้น้องทำไปเรื่อยๆดีกว่าครับ
อืม
เรียกว่าเป็นลูกศิษย์ของ room thirty-nine
ผมไม่ขนาดนั้นครับน้องเขาก็เก่งอยู่แล้วด้วยแล้วก็พี่เจก็เก่งด้วยเลยไม่ต้องห่วงหรอกครับ
เรียกว่าวงรูมจะกลายเป็นป่าดัน
ผมไม่ขนาดนั้นพี่เจดีกว่าครับป๋าดันตัวจริง
แต่เราฟังก็เพราะเนาะ
อืม
ใช่ครับผมใช่